สวัสดีค่ะ พบกับครูจอยคณิตคิดง่ายนะคะ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนเนื้อหาของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับจำนวนจริงค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในส่วนของข้อย่อยที่จะเป็นการหารากที่ 2 ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะเป็นการหาค่านะคะเรามาดูตัวอย่างนะคะ การหาค่าของจำนวนที่ติดรากที่ 2 นะคะอันนี้จะเป็นรากที่ 2 นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาเขียนรากแล้วมีเลข 3 กำกับหรือเลข 4 หรือเลข 5 อย่างนี้นะคะ ก็เอ้าไม่ใช่นะลูกอยู่ตรงนี้ ก็คือจะเป็นรากที่ 3 รากที่ 4 รากที่ 5 นั่นเองนะคะ แต่ส่วนมากรากที่ 2 เขาจะไม่นิยมเขียนเลข 2 ตรงนี้นะคะ เขาจะเขียนแค่square root แล้วก็ตัวเลขเลยนะคะอันนี้ก็คือรากที่ 2 ของ 625 หรือว่า square root 625 มีค่าเท่ากับอะไรลูก เราจะเห็นว่าคือ 25 คูณ 25 ใช่ไหมคะก็จะเท่ากับมี 2 ตัวเหมือนกันดึงออกมา 1 ตัวก็เท่ากับ 25 เสร็จแล้วค่ะทีนี้ต่อมาโจทย์เป็นทศนิยมบ้างลบ 0.0036 เท่ากับเราก็ดูว่า 36 นี่อะไรที่เหมือนกันคูณกันได้ 36 ก็คือ 6 ใช่ไหมลูกก็คือ 6 หลังจากนั้นมี 0 กี่ตัว มี 0 อยู่ 4 ตัว มี 0 อยู่ เอ้ยไม่ใช่มี 0 อยู่ 2 ตัวนะคะ แน่นอนก็จะเป็น 0.06 คูณ 0.06 ใช่ไหมคะ 0.06 คูณ 0.06 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.0036 นั่นเอง เหมือนกัน 2 ตัวดึงออกมา 1 ตัวก็คือต่อ 0.06 เสร็จแล้ว ง่ายไหมลูกทีนี้ต่อมาถ้าโจทย์มันเป็นอย่างนี้ล่ะอย่าลืมนะคะ เราถอดออกมาแล้วข้างนอกมีลบนะคะ ใส่ลบด้วยนะคะ อย่าลืมใส่ลบให้มันด้วยนะลูกทีนี้ต่อมา ถ้าโจทย์มันเป็นลบ แล้วก็ลบอีก 0.037 ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้ ใช่ไหม 0.037 อะไร ทั้งหมดยกกำลังสอง เราจะเห็นว่าถ้าเลขข้างในนี้นะคะ เลขข้างในรากใน square root ของเราเนี่ยยกกำลังสองนะคะ มันตัดกันได้นะลูก นี่รากกับยกกำลังสองนี่ตัดกันได้ ตัดเลย ตัดเลยมันจะเหลือลบกับลบ 0.037 ใช่ไหมลูก ลบลบเป็นบวกก็ตอบ 0.037 เสร็จแล้วถ้านักเรียนสงสัยตรงไหนถามคุณครูใต้คลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ